สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มีปีกด้วยนะคะ โอเค ธัญญาเพิ่งนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายเสร็จนะคะ เลยมีเรื่องอยากจะมาแชร์ค่ะ ตอนนี้ก็คือหลายหลายคนนะปีนี้ก็มีการ set intention ไว้เนาะตั้งแต่ต้นปีว่าอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ หรือว่าอยากจะทำเขียนไว้เป็น New Year Resolution ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเป็นยังไงกันบ้างคะ ทีนี้อาจจะมีหลายคนนะที่มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า มัน โดนเขาเรียกว่ามีกำลังต่อต้านจากภายในอ่ะบางอย่างเราก็ทำได้ไม่ต่อเนื่องบางอย่างก็ที่ตั้งใจไว้ก็ยังไม่ได้เริ่มทำนะคะ สิ่งหนึ่งที่ ที่เป็นทริคที่อยากจะมาบอกก็คือว่าแน่นอนการเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างนะมันจะมีแรงต้านจากเราอยู่แล้ว นึกสภาพนะคะนึกสภาพว่าตัวคุณเนี่ยเหมือนเด็กน้อยคุณมีตัวเด็กน้อยอยู่ข้างในนะสมมติว่าคุณให้เด็กน้อยเนี่ยกินขนมทุกวันเลยนะกินลูกอมทุกวันเลย แล้วทีนี้วันหนึ่งเนี่ยเด็กแล้ววันหนึ่งเนี่ยคุณก็ไม่ให้เขากิน หรือคุณให้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนให้เขากินเป็นผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะพอเขากินเป็นผักเนี่ยนะคะแน่นอนเด็กเนี่ยเขากินลูกอมมาตลอดอยู่ดีคุณน่ะไปเปลี่ยนให้เขาเป็นผักอ่ะแน่นอนเขาอ่ะก็จะงอแงแน่นอนนะคะก็เปรียบเสมือนตัวเด็กน้อยที่อยู่ในตัวคุณเองนะคะนะคะเขาก็จะต้องงอแงแน่นอนเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะก็คือก็ให้เขาทำต่อเนื่องก็คือการกินผักไปเรื่อยๆเริ่มจากเล็กๆก่อนแล้วก็เริ่มค่อยๆมากไปเรื่อยๆนะคะแต่ตลอดทางเนี่ยก็ชมเขาว่าเขาเก่งแค่ไหนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ให้เด็กน้อยนะคะหรือให้ตัวคุณเองเนี่ยนะคะรู้ว่าสองข้อค่ะข้อแรกนะคะคุณทำไปทำไม คุณทำไปทำไม ทุกๆครั้งนะคะที่คุณน่ะทุกๆครั้งที่คุณ ทุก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 ครั้งนะคะที่คุณรู้สึกท้อรู้สึกไม่อยากทำรู้สึกทำแล้วไม่อยากทำให้คุณนึกถึงเหตุผลหรือ big why อันนั้นนะคะว่าคุณทำไปทำไมนะคะสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเป็นเครื่องเครื่องเตือนใจว่าถึงแม้ว่าฉันไม่อยากทำนะคะถึงแม้ฉันไม่อยากทำแต่ฉันรู้ว่าฉันทำไปทำไมอย่างเช่นการออกกำลังกายเนี่ยมันเมื่อยใช่ไหมมันเหนื่อยใช่ไหมแต่คุณรู้ว่าคุณทำไปทำไมคุณทำไปเพื่อคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นเพื่อคุณอยากจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆหรือคุณได้จะไปออกเดทไปใส่บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยให้นึกถึงอันนั้นไว้นะคะอย่างที่สองข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือว่า ให้คุณนั้นเนี่ยนะคะ ชมตัวเองนะคะให้คุณชมตัวเองนะคะให้คุณชมตัวเองแล้วก็ให้คุณบอกกับตัวเองว่านะคะทุกๆอย่างเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นนับหนึ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณเริ่มต้นนั่นก็คือความตั้งใจเริ่มแรกใช่ไหมคะแต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่จะทำให้คุณนั้นทำไปต่อเนื่องเรื่อยๆก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นทุกๆวันนั้นแหละค่ะมันจะทำให้คุณเกิดโมเมนตัมแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆสิ่งสำคัญนะคะ การชมตัวเองมันเหมือนยาบำรุงใจ ไม่ต้องให้รอให้ใครชมค่ะ ชมตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะคะ ความสำเร็จที่คุณทำได้เล็กๆน้อยๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไปได้ไม่ถึงเส้นชัย แต่ไอ้ความสำเร็จที่คุณเก็บทุกๆวันนะคะ อย่างน้อยนั่นแหละมันคือความสำเร็จของคุณนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสองข้อนะคะ ที่คุณจะทำที่มันจะทำให้คุณเนี่ยทำสิ่งที่คุณตั้งใจได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อแรกนะคะ รู้ว่าคุณทำไปทำไม ข้อที่สองก็คือว่าชื่นชมตัวเอง อย่าไปมุ่งที่ผลลัพธ์มาก อย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือ ขอแค่ให้ได้ทำค่ะ ขอแค่ให้ได้ทำนะคะ ไม่ต้องไปถึงเส้นชัยก็ได้ แต่ขอแค่ให้ได้ทำ แล้วพอความสำเร็จเล็กน้อยที่เกิดขึ้นทุกวัน บวกกับเหตุผลข้อแรกว่าคุณทำไปทำไม มันจะทำให้คุณถึงเส้นชัยในที่สุด ไม่ว่ามันจะใช้เวลาแค่ไหนก็ตาม ฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ